แจ่มสวัสดีค่ะ วันนี้แจ่มมาแนะนำบริการนวดหน้าเด็กให้กับคุณลูกค้ากันค่ะ บริการนวดหน้าเด็กจะช่วยผ่อนคลายใบหน้าให้กับคุณลูกค้าได้ดีมากๆเลยนะคะ ช่วยลดความตึงเครียด ช่วยเพิ่มความชุ่มชื่นให้กับผิวหน้า ให้ผิวหน้าเนียนนุ่มน่าสัมผัส ช่วยลดริ้วรอย ช่วยยกกระชับร่องแก้ม ด้วยเทคนิคเฉพาะของทางร้าน ขั้นตอนจะมีดังนี้ค่ะ ทำความสะอาดผิวหน้าด้วยผลิตภัณฑ์สูตรออร์แกนิก อบโอโซนไอน้ำ พร้อมขัดผิวหน้าด้วยสมุนไพรผสมน้ำผึ้ง เพื่อขจัดเซลล์ผิวที่ตายแล้วให้หลุดออกมา พร้อมนวดจัดกรอบหน้าด้วยมือผสมการนวดด้วยกัวซา สูตรขจัดสารพิษบนใบหน้า การนวดด้วยกัวซาจะทำให้ใบหน้าของเราเรียวเล็กลงด้วยนะคะ ขั้นตอนถัดมาจะเป็นการลงทรีทเมนต์ผัดอะโลเวราเข้าสู่ใบหน้าด้วยเครื่อง cooling ขั้นตอนนี้จะทำให้ใบหน้ารู้สึกสบายจากความเย็นของอะโลเวรามากยิ่งขึ้นค่ะ หลังจากนั้นเราจะทำการมาร์กหน้าด้วยมาร์กทองคำสูตรคลีโอพัตตา ช่วยลดจุดด่างดำ ช่วยให้ผิวหน้ามีออร่า แต่งหน้าติดทนนาน รูขุมขนค่อยๆเล็กลงด้วยนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายจะเป็นขั้นตอนของการบำรุงผิวหน้าค่ะ หลังจากที่เรานวดหน้ากันมาแล้วนะคะ ถึงขั้นตอนของการบำรุงค่ะ เราจะบำรุงหน้าด้วยน้ำแร่ แล้วก็ทาครีมกันแดดแบรนด์แจ่มนะคะ บวกกับตัวบำรุงเพื่อกักเก็บความชุ่มชื่นให้อยู่บนผิวหน้าอย่างยาวนานค่ะ อยากนวดหน้าแบบเห็นผลต้องมาใช้บริการนวดหน้าเด็กของที่ร้านแจ่มกันนะคะ ร้านแจ่มเปิดบริการทุกวันค่ะ เราเปิดตั้งแต่ สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกา สามารถจองคิวได้ที่ ไลน์ แอทแจ่มเฮอร์เบิล หรือโทร ศูนย์หกสาม สองสองหก สองห้าเก้าหนึ่ง จองคิวกันเข้ามาได้เลยนะคะ